บอกว่าได้ทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่สืบทอดอำนาจ ขอเวลา1สัปดาห์จะคัดเลือก100 สสรแต่วันนี้ได้ยินน้องสุริยะสายกตศิลาบอกว่าเขาไปเห็น list บัญชีรายชื่อ100คนของสสรที่ผ่านการคัดเลือกจากคมช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถามว่าหน้าตาสวยไหมสุริยะสายตอบคนเดียวว่าขี้เหร่เอาละค่ะเราจะไปดูนะคะดร.สุภวุฒิสายเชื้อกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
แม้คงต้องถามคำถามเฉยๆนะคะว่าหลังจากที่ทางผู้ว่าอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติทางรัฐมนตรีคลังและรองนายกหม่อมอุ้ยออกมาแถลงการเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยมันมีผลที่ดีในทางความรู้สึกของนักลงทุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ทุกอย่างก็กลับไปสภาวะคล้ายๆเดิมนะครับ
ค่ะ
ว่าการซื้อขายหุ้นเนี่ยก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตั้ง สำรองเงินแล้ว
ไม่ต้องตั้งสำรองเงิน 30% นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าซื้อขายเร็วกว่า1ปีเนี่ยก็ไม่ต้องเสีย 10% แล้ว
ค่ะ
ครับคิดว่าตลาดก็คงพลิกกลับมาในระดับหนึ่งแต่ความคาใจอาจจะมีอยู่บ้างนะครับเพราะว่า
อะไรบ้างคะ
เป็นไปได้คือเมื่อเป็นไปครั้งหนึ่งแล้วว่ามีนโยบายอย่างนี้ก็อาจจะในอนาคตก็อาจจะห่วงอยู่นิดหน่อยว่าอาจจะมีอย่างนี้อีกหรือเปล่าครับ
ค่ะไอ้ที่มีอย่างนี้เนี่ยมันเกิดเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่คะแค่ว่าจะสกัดกั้นการเก็งกำไรค่าเงินบาทอย่างเดียวเหรอคะ
คิดว่าเป็นตรงนั้นเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมากเนี่ยผู้ส่งออกก็